ก่อนรับชมวิดีโอฝากกดติดตามช่องด้วยนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้แม่โกโก้ก็จะมาชวนเพื่อนๆนะคะทำน้ำมันว่านหางจระเข้เอาไว้ใช้กันค่ะ ซึ่งทราบมาว่าน้ำมันว่านหางจระเข้นี้สรรพคุณมากมายเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปทำพร้อมกันเลยค่ะเพื่อนๆ ก่อนอื่นนะคะ ให้เพื่อนๆไปตัดว่านหางจระเข้มา ก็ประมาณเท่าที่แม่โกโก้ตัดตรงนี้ก็ประมาณสัก2ชิ้นนะคะ แบบนี้ตัดมาแล้วนำมาล้างยางออกให้สะอาดเลยนะคะ ยางว่านหางจระเข้เนี่ยถ้าเราไม่ล้างออกจะทำให้เราคันได้ค่ะ ยางเขาจะมีลักษณะเป็นสีเหลืองๆนะคะ ดังนั้นต้องล้างออกให้สะอาดค่ะเพื่อนๆ ค่ะเดี๋ยวให้เพื่อนๆนะคะ ตัดข้างๆที่เป็นน้ำหนามออกทั้งสองข้างเลยค่ะ ตามแบบแม่โกโก้นะคะแล้วเดี๋ยวเรามาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆตามคลิปเลยค่ะ จากนั้นเดี๋ยวเรานำไปล้างน้ำอีกหนึ่งรอบนะคะ เพื่อที่จะให้ยางเขาออกให้หมดค่ะ พอล้างแล้วเราก็มาใช้เนี่ยค่ะ ไม้ตำให้ประมาณแหลกนิดๆนะคะ เพื่อนๆ เพื่อที่จะให้สารที่อยู่ในว่านหางจระเข้นะคะ ออกมาประมาณนี้นะคะ ขั้นตอนต่อไปเราจะใช้น้ำมันมะกอกหรือว่าน้ำมันมะพร้าว ในคลิปแม่โกโก้ใช้น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็น ใช้1ช้อนโต๊ะเนี่ยค่ะ เทลงไปในหม้อเลยนะคะ เอาหม้อที่ทนความร้อนค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะนำเขาไปเคี่ยวนะคะ ซึ่งในคลิปที่แม่โกโก้สาธิตให้เพื่อนๆชมนี้แม่โกโก้ทำไว้ใช้เพียงแค่2ครั้งนะคะ เพราะว่าในการทำแต่ละครั้งเราสามารถจะเก็บไว้ได้ประมาณ 4-5 วันนะคะ ถ้าไม่แช่ตู้เย็นนะ แต่ถ้าแช่ตู้เย็นก็จะยืดอายุการใช้งานได้อีกนิดนึงนะคะ ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราเอาว่านหางจระเข้ที่เราตำใส่ลงไปให้หมดเลยนะคะเพื่อนๆ จากนั้นให้เพื่อนๆตั้งไฟนะคะ ใช้ไฟอ่อนที่สุดค่ะ แล้วก็ใช้เวลาสักประมาณไม่เกิน5นาทีค่ะ เนี่ยค่ะ ให้เพื่อนๆถือหม้อแบบนี้นะคะ เนี่ยประมาณอย่างนี้ แล้วก็คนไปด้วย ถ้าเกิดมีช้อนก็ใช้ช้อนคนนะคะ คือไม่ให้หม้อสัมผัสกับไฟโดยตรงแบบ เยอะเกินไปนะคะ เพราะว่าไม่อย่างนั้นเดี๋ยวคุณค่าของว่านหางจระเข้ก็จะลดลงค่ะ ดังนั้นก็ ทำประมาณแบบแม่โกโก้ในคลิปเลยนะคะ เนี่ยค่ะ พอได้ประมาณนี้นะคะ เราก็จะพอแล้วค่ะ และเดี๋ยวเราก็มากรองใส่ภาชนะกัน เลือกภาชนะที่เป็นโถแก้วนะคะ ว่านหางจระเข้มีคุณสมบัติในการสมานผิวไม่ว่าจะเป็นผิวแห้ง ผิวเป็นแผล หรือว่าริ้วรอยต่างๆบนผิวหนัง เมื่อผสมกับน้ำมันมะพร้าว ซึ่งช่วยในการบำรุงผิวจากกรดไขมันหลายชนิด ซึ่งก็จะช่วยบำรุงผม เร่งผมยาว ช่วยในการเจริญเติบโตของเส้นผม และช่วยให้ผมนุ่มสลวยเงางามอย่างเป็นธรรมชาติ ที่สำคัญทำให้ผมแข็งแรงด้วยค่ะ ซึ่งก่อนที่เพื่อนๆจะใช้แนะนำให้ทดสอบการแพ้ก่อนด้วยนะคะ เพราะว่าผิวของคนเราจะไม่เหมือนกัน บางคนอาจมีอาการแพ้ได้ ดังนั้นให้ทาไว้ที่ท้องแขน หรือว่าข้างใบหูนะคะ สักประมาณครึ่งชั่วโมงก่อน ถ้าใช้ได้ไม่แพ้ ก็แนะนำให้หมักผมหรือว่าใช้ทาผิวแบบนี้ได้นะคะ แม่โกโก้ลองใช้แล้วเนี่ย รู้สึกว่าใช้ดีเลยค่ะ เวลาที่เราหมักผม ผมก็จะนุ่มสลวยยิ่งขึ้นนะคะ เนี่ยค่ะ แม่ก็จะลองทาให้เพื่อนๆชมนะคะ ที่ผิว พอทาแล้วเนี่ยจะรู้สึกได้ทันทีเลยนะคะ ว่าผิวจะนุ่มขึ้น ชุ่มชื่นขึ้นนะคะ ก็ถ้ายังไงเพื่อนๆลองไปทำตามกันดูนะคะ หวังว่าคลิปนี้ก็คงจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยนะคะ ถ้าเพื่อนๆลองทำกันแล้วได้ผลลัพธ์ยังไง ก็อย่าลืมเม้นบอกกันบ้างนะคะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ